เมื่อคืนตอนใส่เบ็ดนี่ผมว่าอู้ จึงได้ก็กระสือ กระสือแน่นอนครับพี่น้อง ไฟ ฟึบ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 ขึ้นเนาะครับขึ้นจากไอ้ ขึ้นจากไอ้ นี่นะ ขอกบ โอ้ยผมก็ ปกยางยานแล้วครับผมตกใจยางแห้งเลยพี่น้องเลย นี่ขึ้นจากขอกบ ผมแลนหนีแบบโอ้ พึบเลยครับมันห้องแอบแอบแอบลอยไปไหนเนาะ ผมไหว โอ้มันคือหายแถวเนาะ โอ้ ผู้ใดมาปล่อยกระสืออย่างแถวนี้ผมมา มาตอนนี้ผมก็ขึ้นกลับบ้านเมื่อคืนผมใส่เบ็ดพี่น้อง ผมขึ้นกลับบ้านผมลงมาตีห้าผมก็มาจอบเบิงมันเริ่มสลัวเริ่มสีแจ้งเนาะครับเนาะ ผมก็มาจอบเบิง ให้มันแน่ชัด แหม มันขามาเห็นจ้าๆเลยครับผม เสียดายไม่ได้เปิดกล้องพี่น้องเอ้ย ตัดสินใจได้ บ้าย้ำเวลาบ่ยานหัวดอก ตัดสินใจได้ โอ้ยมันเรา มาเกือบพอสิบโตครับกบไปทีละสิบโตครับผมปกติเต็มบึ๊บเลยกบนะโอ้ ปลานี่ก็ บอกย่างหลายๆ จังนี้ผมขอกัน เบิ่งกบมันประกล้าขึ้นเลยมันย่าน ผมก็ล้อมแล้วครับผมล้อมไว้ ปิดด้านบนนะครับเนาะปิดแบบนี่ปิดกันกระสือ ล้อมเสร็จแล้วปุ๊บ โอ้ย หาขัวมันเนาะพี่น้องเอ้ย คักในอีหลี เทิงเหี่ยวเทิงอีแห้ง โอ้ยบ่ได้คิดว่าแต่กระสือ คิดคิดอีพ่อแม่คิดว่าแต่กระสือครับ ที่ใดๆมันเทิงนกกด นกกดนกอ่า เลี้ยงพี่น้องนกกดนกกระย่างขาว อีเหลว นกเขาแมวโอ้ยพ่อแม่ โอ้โหปลานี่เริ่มใหญ่แล้วครับผมเริ่มมาตอมกันละตอมกันละครับผม โอ้ เมื่อคืนนี่มันเป็นอ่า นกเขาแมว กับไม่หิ้งหอยไม่หิ้งหอยนี่มันบินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนาะครับเนาะขึ้นลงเกาะผมก็คิดว่าแต่กระสือห้าขัวกระดูกปอดมันนี่ เออ คักกว่ากระสือแล้วครับผมมันเอาไปคนละ คนละคูคนละคูไอ้ เทือละสิบเทือละสิบยืนง่อยอยู่นี่ทั้งอีกาโอ้ยแนมเห็นจ้าจ้าจอบเบิง <laughs> โอ้ยตายตายตาย ก็เลยถือว่าเออโอเคปิดกันไว้นะครับเนาะยานมันขึ้นมาเอาอ่า อ่า เดี๋ยวไทยก่อนพี่น้องไทยก่อน ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ผมเราไม่ ลอยไปลอยมาผมเราไม่จอบ อ่าในห้องน้ำครับผม ผมมาก่อน ก่อนว่าเออ เงียบๆมานะครับเนาะผมก็เลยย่องย่องมาครับว่าเย้ มันก็ซื้อแถเลยคิดได้ใจนะพี่น้องเนาะมันก็เหลื่อมฟับฟับฟับ ไปสิบอตกใจโอ้ แบบพ่อมาจอบเบิง โอ้ยกบห้องแอบแอบแต่บางคืนนะมันมันกระพริบปึ๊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 บ ผมบ่หัวนกยามคืนน่ะนะจะเป็นนกเขาแมวครับพี่น้องนกเขาแมวนกอ่า นกเขาแมวนกกดนกกดนกกดก็ออกหากินในเสาครับผม มันมีนกเขาแมว อ่า ยามคืนนี่นกเขาแมว ตัวสำคัญเลยครับผมเอากบขึ้นไปกิน แต่ยามเช้านี่เห็นจ้าจ้าอีกา นกเจ้า ถึงอีแล้วโอ้ย นกกด มันมาโฮมกันครับผมมันขาบขึ้นไปผมก็เลยจอบเบิ่งว่า บ่ได้ถ่ายพี่น้องนะเบิ่งเพราะมันมันสลัวสลัวเนาะครับเนาะ มันถ่ายไปมันก็เฮ็ดให้นกตื่นเพราะว่าเฮาจอบให้หัวมันเป็นอีหยังกันแหน่คือขาบกบ เอากบไปหลายแถมัน มันแมนบ่มันแมนผีกระสืออีหลีบ่เฮ้ย ที่ใดๆมันบ่แมนครับผม ไม่ใช่ กระสือ อืม เป็นนกครับ กันไว้แล้ว กันเรียบร้อยแล้วโอ้ยขึ้นไปง่อยห้องแอบแอบแอบจนหายเบิดเนาะอีปอยแม่ผมก็ว่าแต่ ก็เลยเออมันได้กันงูกันยังนั่นครับผมพี่น้อง อ่า อ่า ได้ดอมไว้แล้วก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ติดตามตอนต่อไปครับผมว่า มันจะเป็นอย่างไรครับผมว่าเลี้ยงกบไว้ขยายพันธุ์ให้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ก็ต้องกบก็ต้องคุ้มไว้ครับผมอ่า อ่าครับพี่น้องพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้อง ลำด้วยลำด้วยเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม เบิ่งปกติกบนี่ขึ้นง่อยเต็มเลยมันยานแห้งครับผมนกหลายโพดโอ้ คักแห้งอีกเลยได้กรอบคุ้มไว้ครับเนาะ โอ้ ตายตาย มาเบิ่งหมองผมจอบเบิ่งเลยครับพี่น้อง มันสิหมองที่ผมจอบเบิ่งอ่า นี่นี่หมองที่ผมจอบเบิ่ง ผมจอบเบิ่งหมอง หมองนี้ครับนี่ ยามเช้านี่ผมมาแอบหมองนี้ ผมมาแอบเบิ่งตอนแรกมันก็บ่ทันได้ล้อมอิหยังดีดอกมันก็ขึ้นง่อย เป็นซิปครับผมเอากบขึ้นไปแอบแอบแอบโอ้ย ยามคืนโอ้สว่างในถอว่าแต่กระสือยามคืนนั่นไอ้ยามคืนบ่ฮู้อีหลีครับพี่น้องมาจอบยามเช้ายามเช้าจังฮู้ว่าเป็นนกครับผมยามคืนก็เทิงแมงฮีหอยมันบินหลายเนาะมันสิเข้าหน้าหนาวครับลมว่อยๆฝนตกหน่อย แมงหอยหลายให้ตายเลยครับผมอ่า เออนี่ สาธิตหม่องผมจอบครับ อย่าว่าบาปเด้อพี่น้องอย่าว่าคิดอันนี้เด้อครับผมมัน คักแห้งอีดีเด้อพี่น้อง คักกว่ากระสือ กระสือยังมาเห็นโตมันอยู่มันเป็นจังได นี่ครับผมมันทิ้งหลักฐานไว้ครับผมขี่มันนี่ง่อยบางนี่นี่ตัวหนึ่ง มันตัวหนึ่งพูน มันตัวหนึ่ง โอ้ยพ่อแม่ผมง่อยถึงตัวหนึ่ง มันง่อยข้างบนเลยครับผมขี่มันขี่มันน่ะ โอ้นกเจ้านกอีกาโอ้สารพัดครับพี่น้องห้องแอบแอบเฮียงกันเลยครับผมเป็นสิบ มันโนแม่นน้อยเลยครับพี่น้องกบที่บ่าวน้องเอาลงไว้นี่บักหลายโอ้ย ห้องคืนเท่ากับ จอบเบิ้งยังคักแล้วครับพี่น้องนี่ก็เลยไทยหลักฐานให้พี่น้องได้เบิ้ง มองที่จอบกับจอบมองห้องน้ำแล้วนะครับผมอืม อืมโอ้ยคักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยามคืนมาใส่เบ็ด สามสี่ทุ่มกัน แล่นเจอตลาดแล้ว เนี่ยมันแอบแอบมันก็มีไฟ ไฟขึ้นน้ำไม่หิ่งหอยมันก็บินตามนก บินตัวตีบตัวแดนหิ่งหอยร้ายครับพี่น้องเอ้ย อดสวาเนี่ย เป็นเรื่องเราจนใดเนาะครับเนาะบัดยามเช้ามาจอบเบิงมันแท้ๆ ที่ได้ได้นก สารพัดเลยครับผม บรรดานกที่กิน กบกินเขียดกินปูกินปลา นกเจ้า นกเจ้านก นกเจ้า อีกา นกกด อีแหลวโอ้ คักคักแห้งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันบ่กล้าขึ้นนี่เลยปกติมันสิง่อยครับมันหยานแห้ง จากไหนจึงมาโฮมกันหลายแถวโอ้ยมันเอาไปเกือบพอครึ่งต่อครึ่งเบิ่งว่ะ แน่นเอียดอะ คักแห้งครับพี่น้องเอ้ย เอาเอาโอ้ โอเคล้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวหาปุ๋ยมาใส่ อย่าใส่ยังกันเนาะพี่น้องเนาะพอมีแห้งครับผมไป